โอ้เหนียวครับเบิร์ด
เป็นไงเป็นไง
เหนียวว่ะ
ติดมือ
ลงควายนอน
นี่นะ
ปวดท้องอืม เดี๋ยวมา นอนโซ่อ้าวหาว่าละ นะ
โอ้โห
หม้อ
เหมาะ
อืมอืม มาแขวนขม เหมาะผมนั่นลอง อืม เห็นไหมอ้าว
โอ้ปะ หน่อยปะหน่อยเอา
ใส่ใส่
เอาหน่อยเอา
อ่าพอละ เอ้าใส่ฝักไฟด้วย ไฟใส่หน่อยจะได้หอมหอม ว้ายไปไปไปโลโล สวัสดีครับท่านผู้ชมปากันแนมแรกครับว่างก็ไปนะครับวันนี้ผม พาท่านผู้ชมออกมานอก พื้นที่นอกสถานที่ <laughs> ปกติก็นอกสถานที่นะนะฮะ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาแปงลาบป่า นะครับปลาตองกับปลากรายแล้วก็มีปลาวีแฮมตัวหนึ่งนะครับอ่าจะปลามาพอพอเนาะ นี่เขาอยู่กันข้างนอกนี่นะครับ อันนี้ผมไปใส่เบ็ดกองได้นะครับ ตัวน้อยนี่ปลาตองนะครับอันนี้นี่ปลาตองอันนี้ปลากรายปลากรายจะมีจุดเนี่ยจุดสีดำๆแล้วก็ได้นี่มาตัวหนึ่ง อ่าปลาหวีนะครับสามตัวได้จะมัดลาบกระเบิ้ล กระเทียม แล้วก็หอมแดงนี่ผมซื้อสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องมาเสียเวลามีมันเมินนะครับกว่าจะได้ คลิปก่อนนะครับที่ทำกับช่างโอกับมูหลายๆนะหลายชั่วโมงขนาดกว่าจะได้กินวันนี้ก็เลยจะเอาต้อมๆนะครับอ่าเอาละครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาพอกันเนาะ ขอเกตท่านผู้ชม เกตก่อน น้ำธรรมชาติ น้ำพอละ เดี๋ยวนี้หน่อย เดี๋ยวนี้เที่ยง วันนี้ครัว ใส่เขาก็จะน้อยๆนะครับปาดตองมาได้เขาจะมาใส่เลือดหมูมาใส่อย่างละ อันนี้รอไว้ก่อนไว้นี่ ใบเตียวแต่มูนี้เก็บใบมะหนุนได้แหมนะครับคั่วแหม นะท่านผู้ชม <laughs> ลมแรง ได้ละกะเนาะ จะไหม้แล้วนี่ ปิดแก๊สกันปิดแก๊สก่อน วัดตะยังกรอบเนี่ยท่านผู้ชม นี่สองใบก่อน แม่มนุนทอดกำลังเคยกินที่ที่ลาบปลาครับ เสียโอเข้าแล้วนะครับเปื่อนเปิดไปเด็ดมาโอ้ลำเฮ้ย นั่นสองใบแล้วเบ้ยเอาไปล้างก่อน
มันก็ไหนสุดกัน
ได้จีนละเตรียมลาบนะครับเดี๋ยวผมจะมีอันนี้ แล้วก็ต้มน้ำซุปนะครับ เอ้าใส่ฝักไฟด้วย ไฟใส่หน่อยจะได้หอมๆ ทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ นี่นะครับ ผมทอดในหม้อ <laughs> แหมน้อยเดียวนะครับรอ เปิ่นแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็คือโอเคเปิ่นแห้งละบ่มีน้ำอยู่ตรงในแล้วก็ตักได้เลยนะครับ เดือดนะครับใส่อย่างไปบอกนะจะไข่ขมิ้น เอ่อฮากผักชี ใส่ อย่างว่าหอมแดงค้างกะปิรสดีนะครับกะปิน้อย ใส่รสดีกะเอานะครับ เกลือยังไม่ได้ใส่ด้วย พอกันเนาะนี่ก่อนนะ น้ำซุปเขาเดือดแล้วนะครับประเดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยไปให้มันเย็น รอยำนะครับ น้ำซุปท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะเอาพริกลาบ แตวใส่นี่กันเบิ่นเปิดได้กันมั้ง แตวใส่นี่มันจะได้แบบเป็นก้อนเวลาโกนนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมอ้าว
โอ้ฝะ หน่อยฝะหน่อยอ๋อ
ใส่ใส่
อ๋อหน่อยอ๋อ
อ่าขอใส่ครับ
อืมรอก่อนนะ
อ่าพอก่อนอ่าโกน เอาพักไว้นี่ก่อน
ใส่เลย
เฮ้ยไม่ใช่เด้อโกนกับจีนปลาก่อน ไล่กันมานอก ง่ายลูกบ้านมาอยู่กลางต่งไว้แล้วนะ
มีตัวแม่ลอกร้อนนี่แหละ
<laughs>
เอาตัวเนี้ย
หอมแดงนะครับ พอยังพอบอก
เห็นหน่อย
มากเหรอ
เอาละอืม
เออใส่อันนี้
กรอบ
ซื้อมาท่านผู้ชม ถ้า <laughs> มัวกับมาทอดแบบนี้นี่ปะค่ำมาได้กินนะครับ กระเทียมเจียว แล้วก็เดียวโรยน้ำหน่อย ใส่ไปด้วยสำนักสำหอมว้าย ใส่ผักครับ อืม ใส่นักๆหอม นี่เดี๋ยวไปโรยหน้าหน่อย ดู สวยจริงๆ
เรามันเหนียวพอติดปากเบอร์ฮะ
ลาบเหนียว
ปวดแขนเลย
โทษแทนนะ
โอ้ เฮ้เดี๋ยวไปส่งผมซื้อยาคลายเส้นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มนะจิ้มนะ สี่จะจางเกลือนะครับไม่ได้ใส่เกลือในควัดเอาเนี้ยนะ
เดี๋ยวไปส่งผมซื้อยาคลายเส้นเด้อ
ฮะได้ก่ะจิ้มก่อน
ปวดแขนเด้อ
ก็ได้แล้วนะ
ผมซื้อรถเหรอ
เออบอกจุดรถ อยู่นี่จะแต่
ผงนัว
<laughs> โอ้กำเนี่ยซองมันใหญ่ ใส่เนื้อปากออกปากออก
อ่า
ปากออกเลย ว้ายว้ายว้ายไปโลโล เก็บก่อนมาได้ เดี๋ยวไปตักโอ้ความ ตักน้ำซุปมาไว้เลยนะครับ มาท่านผู้ชมแล้วแล้วครับ กินลาบปลาด้วยกันเนอะลาบปลาตองลาบปลา อันอย่างเหรอน้ำยางเนี่ย
ปากไก่
ปลากายนะปลาตองปลากายนะครับ กินด้วยกันนะครับท่านผู้ชมมากินข้าวเลยเปิดใส่เอานี่ข้าว จนละกะอยากเข้าแล้ววะ นี่น้ำซุปเนี่ยอันนี้ผักทอด
คลิปนี้บอกมีไส้ยอด
มันมียอดมันนี่ <laughs> มาไก่หน่อย ใส่ก่อนใส่ก่อนขี้น้ำมันหน่อยนะ เราติดมือ ใส่ใส่ใส่ กินเลย โอ้เหนียวครับเบิร์ด
เป็นไงเป็นไง
เหนียวว่ะ
ติดมือ
เอา เอาใส่ด้วยผู้ชมอ่ะ อืมที่มือ
นี่นะ นี่นะ เอาอีเนาะ
<laughs> ลงควายนอน
นี่นะปวดท้อ
อืม เห็นไหม นอนโซ่อ้าวหาว่าละ นะ
โอ้โห
มา
เหมาะ
อืม
เหมาะ
อืม
เหมาะ
ฮะ
อย่ามาเบา
<laughs> อย่าเข้า เนาะ
มันจะตีแล้วเหรอ
อืม ชักกระตุ้นอยู่เนี่ย อืม อย่าเข้าอ่ะ
เหมาะ
เหนียวได้นะคุณผู้ชม อืม อืม
ตีแล้วเหรอ
นี่มันใบมันหนุน อืมกรอบนะ อืม อืม มันแข็งขม เหมาะผมนั่นลอง อืม แถมใบหนึ่ง เมื่อมะนาว อืมเหมาะ สดน้ำครับมาโอ้โห
ปอดดังๆ
รสชาติทำเนี่ย ขมจำลำ
โอ้ย เปิดปิกบ้านกันยำหยาบอ่ะ
อืม
อยากจะเข้านะ
เหมาะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งที่ได้กินลาบปลานะครับก็เป็นลาบปลาตองลาบปลากายลาบเหนียวเหนียวนะครับ วันนี้ มันยากกินกันตั้งนอกนะครับลำอี้เลยขอบอกนะครับ วันนี้ก็มันมีอย่างนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวกินอันนี้เสี่ยงๆก่อนนะครับแล้วก็ ป้ากันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะป้ากันไป แอวตั้งใดเสาะปลาเสาะหนูเสาะอย่างตั้งใด เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับว่างก็ไป วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ ป้ากันไปครับ